ไง ฉันคือ Foxtail เอาละ มาพบกับรายการอะไรนะ Crazy Red Seed เราก็มีเสียงใหม่มา เดี๋ยวจะลองใส่เสียงดูนะ ขอพูดยาวๆก่อน Hello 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 พี่อิน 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 พี่แค พี่อากิ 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 พอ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  พวกเราจะมาลองฮีเลียมกัน
ฉันคือ Foxtail มาพบกับรายการ เคซี่เลส เราก็มีเสียงใหม่มา เดี๋ยวจะลองใส่เสียงดูนะ
แป๊บนึงนะไปรถก่อน
ขอพูดยาวๆก่อน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล พี่อิน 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 พี่แค พี่อากิ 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 พอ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 
เอา เปิดท้ายรถนี่ลูกหน่อขาลูกหน่อขายกมาด้วย อ่ามันจะเป็นหน่อขาเป็นหน่อเหมือนกอไผ่อะหน่อไผ่อะลูก เอามาเลย นะฮะ มีใครมีปัญหาอะไร
อย่าดีด อย่างเงี้ยดีดจังให้นั่งรถที่ร้องไห้ ห่วย
ชุบ เสียงต่อไป
ไงฉันคือ Foxtail เอาละ มาพบกับรายการอะไรวะ Crazy Red
อันนี้โคตรหุ่นยนต์เลย
นั่ง
ฉันคือ Foxtail อันนี้ก็ยิ่ง ทำไง
กินนม
ฉันคือ Foxtail เฮ้ย อันนี้ดีหน่อยหนึ่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาลูกมาทำไม
กับรายการ
มาทำไม
อะไรนะ เราก็มีเสียงใหม่มา เดี๋ยวจะลองใส่เสียงดูนะ ขอพูดยาวๆก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
งบมีข้าว
พี่อิน พี่อิน พี่อินไม่แคร์
มันจะเป็นน้ำแข็งเลย
พี่อากิ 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 พอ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  อ่ะ ทดสอบเสียงเสร็จแล้ว เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันให้ด้วยนะ บาย